สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้นะคะ FC ภาคเหนือค่ะ โทรมาปรึกษาค่ะ โทรมาปรึกษามีเรื่องทุกข์ใจ จะซื้อที่ดินของดอง ดองหมายความว่าทางญาติของเขาอะมาแต่งงานกับทางญาติของเรานะคะ คนบ้านนอกเขาเรียกดองค่ะนะคะ FC ภาคเหนือ เราเนี่ยจะซื้อที่จากดองฝ่ายนู้น ปรากฏว่า เจ้าของที่อ่ะคุณแม่ไม่ได้มา มอบอำนาจให้ลูกสาวมา ลูกสาวก็มากับลูกชาย ซึ่งเป็นดองกับเรามาได้น้องสาวทางเราเนี่ย สัญญากันว่าจะซื้อที่แปลงเนี้ย เงินสด400,000มอเตอร์ไซค์1คัน รถยนต์อีก1คัน แต่ไม่ได้เห็นสัญญานะคะ FC เล่าว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าเขาระบุว่ารถยนต์อะไรนะคะ หรือมอเตอร์ไซค์อะไร แต่จำนวนเงินอ่ะ400,000ค่ะ ทีนี้ทางนู้นเขาบอกว่าที่ติดแบงค์ต้องเอาเงินมาก่อนนะคะ ทางนี้ก็เขียนสัญญากัน แล้วก็จ่ายเงินสดไปค่ะ 400,000 บาท ทีนี้ก็เป็นทุกข์แล้วนะคะ 4 เดือนแล้วค่ะ ทางนู้นยังเฉยอยู่เลย พอโทรไปถามก็บอกว่ายังไม่ได้เงิน มีอะไรผิดปกติแล้วนะคะ อย่างเงี้ย คนที่มาทำสัญญาลูกสาวเขากับลูกชายเขาอะอาจจะเอาเงินไปใช้แล้วก็ได้ค่ะ ทางคุณแม่ถึงบอกว่ายังไม่เห็นเงินนะคะ หนังสือสัญญาเราก็มีอยู่นะคะ ทางที่ดีเนี่ย เราถือหนังสือสัญญาน่ะ ไปหาคู่กรณีเลยค่ะ คุณแม่เขาที่มอบอำนาจมาเนี่ย จะว่ายังไงกันนะคะ อันนี้แก้ไขยากแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกเขาเอาเงินไปใช้หมดแล้วเนี่ยเขาไม่มีเงินคืนเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนนะคะ ไปถ่ายถอนแบงค์มาขายให้เรามาโอนให้เรานะคะ ถ้าเราจะซื้อเพิ่ม เราก็ต้องใช้เงินเพิ่มค่ะ และทีนี้อันนี้เรายังไม่รู้เลยค่ะ ว่าเขาติดแบงค์อยู่เท่าไหร่ มันเป็นการผิดพลาดของเราเองค่ะ ที่เราไม่รู้วิธีการนะคะก็เลยจะมาคุยกันเรื่องวิธีการค่ะ วิธีการซื้อที่ติดแบงค์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เจ้าของที่เนี่ย ไปดีลกับแบงค์เลยค่ะ ว่าเขาติดแบงค์อยู่เท่าไหร่ ทั้งหมดเลยค่ะ ต้นพร้อมดอกเลยค่ะ ว่าติดอยู่เท่าไหร่ สมมติเขาติดอยู่ล้านหนึ่งอันนี้สมมตินะคะ ว่าติดอยู่ล้านหนึ่งแต่เราซื้อ800,000ไม่จบแล้วค่ะ นะคะ แต่ว่าถ้าเขาติดอยู่ล้านหนึ่งแต่เราซื้อ2 ล้านเนี่ยจบ นะคะเราก็ให้เจ้าของที่ดินน่ะ ไปดิวกับแบงค์ว่าจะทำการไถ่ถอน ทางแบงค์เขาก็จะนัดวันมาเขาบอกยอดแล้วเขาจะนัดวันมาก็ให้ไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินเลยค่ะ แบงค์เนี่ยพนักงานแบงค์เนี่ยเขาจะถือโฉนดไปที่สำนักงานที่ดิน นะคะพอถือไปแล้วเนี่ยแบงค์เนี่ยเขาก็จะ โอนคืน ให้กับเจ้าของที่ดิน เจ้าของที่ดินเขาเรียกไถ่ถอนพอเขาไถ่ถอนปุ๊บเขาก็จะมาทำเรื่องโอนขายให้กับเรา พอเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ให้เงินให้กับแบงค์ไปเลยค่ะ ทำทีเดียวกันเลยค่ะพร้อมกันเลยค่ะ นะคะหน้าเคาน์เตอร์พนักงานคนเดียวกันเลยค่ะพร้อมกันเลยค่ะอันเนี้ยไม่มีความเสี่ยงค่ะทำได้ เราจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อเราลงชื่อในโฉนดเรียบร้อยแล้ว จ่ายค่าภาษีเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นอันเสร็จสรรพ นะคะส่วนที่เหลือเนี่ย เจ้าของที่เขาก็รับออกไปสมมติเขาเป็นหนี้ล้านเดียวแต่เราเขาขายแล้ว2 ล้านเขายังเหลืออีกล้านหนึ่งก็ happy ค่ะ แต่ถ้าเขาเป็นหนี้2 ล้านมาขายเราล้านเดียวเป็นไปไม่ได้ค่ะ แบงค์ไม่ปล่อยแน่นอน ถึงจะถ่ายถอนเฉพาะส่วนออกมาแบ่งแยกโฉนดเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาค่ะต้องดีลกับแบงค์อีกนาน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราอย่าไว้ใจค่ะ ถึงจะเป็นญาติเราเป็นดองกันก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะเงินสดๆเนี่ยให้ไปเนี่ย เห็นไหมคะมันมีปัญหาแน่นอน นะคะ FC มีอะไรโทรมาเลยค่ะ โทรมาเลยค่ะ นะคะแต่ว่า FC ท่านเนี้ยเขายังแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็แนะนำให้เขาถือไอ้หนังสือสัญญาเนี่ยไปหาคู่กรณีคุณป้าเจ้าของที่ค่ะว่าดูที่ท่านว่าอย่างไงถ้าท่านรับผิดชอบก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าท่านไม่รับผิดชอบเนี่ยต้องแจ้งความดำเนินคดีแล้วล่ะค่ะ เพราะยังไงยังไม่ได้เงินคืนละค่ะคนที่เดือดร้อนนะถ้าคุณป้าเนี่ยมอบอำนาจมาเนี่ยคุณป้าก็เดือดร้อนด้วยถ้าลูกสาวแกหรือลูกชายแกเนี่ย ใช้ใบมอบอำนาจปลอมเนี่ย คือต้องรับผิดชอบนะคะสองคนนั้นนะต้องรับผิดชอบค่ะเห็นไหมคะดองกันก็ไว้ใจไม่ได้เงินสด สดให้ไปไม่ได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวนี้การให้เงินเนี่ยเขาไม่ค่อยให้เงินสดๆกันนะคะเขาใช้วิธีโอน หรือเป็นแคชเชียร์เช็ค สั่งจ่ายชื่อใคร นะคะ ชื่อใครหรือจะออกเป็นชื่อเรา แล้วสั่งจ่ายของผู้รับอีกทีก็ได้หรือออกเป็นชื่อเขาเลยก็ได้ นะคะ เพราะว่า มันปลอดภัยและมีหลักฐานค่ะ แต่ถ้ารับเป็นเงินสดๆเนี่ยเราเขียนในสัญญาแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปเนี่ย นะคะ มันไม่มีหลักฐาน นะคะ ถึงมีพยานแต่ว่าถ้าพยานเป็นของฝ่ายเขาเนี่ยเขาไม่ให้การช่วยเราเนี่ย เราก็เสียผลประโยชน์นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ถามมาได้เลยค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ